ประการที่สอง สมจริยา สมจริยา สมะแปลว่า ปกติ แปลว่าเสมอ จริยาแปลว่าประพฤติ รวมกันสองคำแปลว่าประพฤติให้เสมอ ประพฤติให้เสมอจังใดไม่ออก บุญข้อที่สองเนี่ย ประพฤติให้เป็นปกติ ปกติหยัง ปกติกาย ปกติวาจา สรุปง่ายๆก็คือสมจริยาก็คือศีลห้านั่นแหละ ศีลห้า ทำไมหลายคนบอกว่าโลกไปถึงไหนแล้วทำไมเราต้องมารักษาศีล หรือบางครั้งบางทีบางคนบอกว่า ถ้ารักษาศีลแล้วจะไปกินอะไร แม่นอยู่ไม่ออก ไม่ออกเคยคิดบ่ ไปรักษาศีลแล้วขนาดสิไปกินอีหยัง แม่นนั่นแหล้วหลวงพ่อก็เว้าได้แล้วนอนกินข้าวสุกปลาตายอยู่เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่ เออ ว่าให้แต่ครูบาว่าแม่นแล้วเพิ่นเทศได้แล้วเพิ่นนอนกินข้าวสุกปลาตายอยู่นั่นแหละ บ่ได้ไปฆ่าเองกินเอง การมีศีล พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่า บ่ให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ล่ะ ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ ก็ไปทำมาหากินเหมือนเดิมนั่นแหละ ไปทำสิ่งโน้นสิ่งนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่การรักษาศีลเนี่ย คืออะไร คือไม่ให้ เรานั้น ไปข่มเหงรังแกกัน อย่างน้อยก็ เพื่อนบ้านใกล้ๆกันนั่นแหละ ก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่ต้องไปข่มเหง บ่ต้องไป รังแกกัน บ่ต้องไปด่าไปป้อยกัน เพื่อนบ้านหน้าใกล้ชิดติดกันนี่แห่งสำคัญ คันแท้หัวคันแท้ใกล้กันแห่งสำคัญ สิลงหน้าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยทะเลาะกันเถียงกันอยู่บ่บ่จบบ่สิ้น มันเป็นเรื่องปกติ ลางเทื่อลางที่ผู้ผู้หนึ่งก็ไถส้นเข้าไปว่าสั่นคันแท้ก็ได้ ซัว คันแท้จนกิ่วเบิดลางเทื่อ ซัวไปซัวมาจนคันแท้ขาด ลางเทื่อก็คันหัวก็คันหัวก็ยับเอา ยับคันหัวเข้าไปแต่ แต่ก่อน เคย คันแท้ใหญ่ๆก็ อยู่กลางคันแท้หลักแดน ไปไปมาๆก็ยับไปยับไปก็จนไปอยู่กลางไร่นาก็มี นั่นแหละมันก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน อยู่ในสังคม ชุมชนเฮากันบ่มีศีล แต่เพิ่นก็บอกว่าบ่ปกติกายบ่ปกติวาจา เพราะว่าโดยปกติแล้ว คนเรานี่จะอยู่ด้วยกันด้วยความปกติ เกิดมาเป็นปกติคือบ่ไปเฮ็ดทำลายผู้นั้นบ่ไปทำลายผู้นี้ บ่ไป ข่มเหงผู้นั้นผู้นี้ แต่คันเฮาไปข่มเหงนั่นคือบ่ปกติ เพราะฉะนั้นคำว่า สมจริยานั่นก็คือศีลห้านั่นแหละ